5 ขั้นตอนที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณจากดร.โจ ดิเพนซ่านะคะ เมื่อคุณลงทุนในตัวเอง คุณลงทุนในอนาคตของคุณ 1. ใช้เวลาสักครู่ในชีวิตที่วุ่นวายของคุณเพื่อตัดการเชื่อมต่อจากโลกของคุณ ปิดโทรศัพท์มือถือ ปิดทีวี ปิดคอมพิวเตอร์ของคุณ พักร่างกายนั่งลง 2-3 นาทีค่ะ แล้วหลับตา อันดับ 2 หายใจเข้าและตั้งศูนย์ตัวเองเพื่อคุณมุ่งความสนใจไปที่ช่วงเวลาของปัจจุบัน คุณจะมีพลังงานมากขึ้นค่ะในการสร้าง เมื่อจิตใจของคุณเดินไปสู่อนาคตที่คาดการได้ อดีตที่คุ้นเคยนั้นก็เป็นเรื่องปกติค่ะ ตระหนักถึงมันและทำงานต่อไป เพื่อตั้งรกราก กลับลงไปในช่วงเวลาของปัจจุบันค่ะ เมื่อคุณอยู่ในช่วงเวลาปัจจุบัน คุณมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น 3. ถามตัวเองว่าคุณสามารถกำหนดวิสัยทัศน์แห่งอนาคต แทนที่จะเป็นความทรงจำในอดีตได้หรือไม่ คุณต้องการอะไรในชีวิตของคุณและใช้เวลาในการตอบคำถามค่ะ คุณได้เริ่มไตร่ตรอง คิดเกี่ยวกับคำตอบของคำถาม คุณกำลังเปลี่ยนสมองของคุณ เมื่อคุณทำให้สมองของคุณลุกเป็นไฟ ในลำดับใหม่และรูปแบบใหม่ นั่นคือการเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงใจ ตัดสินใจเกี่ยวกับอารมณ์ค่ะ อารมณ์ที่คุณรู้สึกเมื่อเริ่มสร้างอนาคตขึ้น และสอนว่าร่างกายของคุณทางอารมณ์อนาคตจะรู้สึกอย่างไร อย่าลุกขึ้นจนกว่าจะเริ่มรู้สึกถึงอารมณ์เหล่านั้น 4. ซ้อมในใจไปก่อนค่ะว่าคุณจะเป็นใคร เมื่อคุณลืมตาสิ่งที่คุณต้องทำทางเลือกที่คุณต้องทำขั้นตอนที่คุณต้องทำทบทวนค่ะ ทบทวนซ้ำแล้วซ้ำอีก 5. คุณไม่สามารถไปสู่อนาคตได้ ยึดมั่นในชีวิทยาสิ่งมีชีวิตในอดีตของคุณ ตัดสินใจว่าคุณจะนำความคิดใดมาสู่อนาคตของคุณ เขียนลงไป ความคิดเช่นกันฉันทำไม่ได้ มันยากเกินไป ฉันไม่มีวันที่จะเปลี่ยนแปลงได้ ฉันจะเริ่มพรุ่งนี้ได้หรือไม่ มันเป็นความผิดของคนอื่น ตัดสินใจว่าพฤติกรรมหรือการกระทำหรือนิสัยที่ไม่รู้สึกตัวที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลง คุณพูดอย่างไร คุณบ่น หรือโทษไหม หรือหาข้อแก้ตัวหรือไม่ ตระหนักถึงพฤติกรรมเหล่านั้นนะคะ จนคุณจะไม่มีวันหมดสติอีก สุดท้าย ต้องตัดสินใจค่ะว่าอารมณ์ใดจะไม่อยู่ในอนาคตของคุณอีกต่อไป หมายความว่าถ้าคุณอยากรวย คุณก็สามารถทำได้ ถ้าคุณต้องการมีสุขภาพที่ดี คุณไม่สามารถรับความไม่มั่นคงหรือความกลัวได้ค่ะ คุณต้องเริ่มปรับสภาพร่างกายของคุณให้มีจิตใจใหม่ค่ะ หากคุณทำสิ่งนี้ทุกวัน บุคลิกภาพของคุณจะสร้างความเป็นจริงส่วนตัวของคุณ และบุคลิกภาพของคุณประกอบด้วยวิธีคิด วิธีคิดคุณแสดงและความรู้สึกของคุณเปลี่ยนสิ่งใดสิ่งหนึ่งค่ะ สิ่งเหล่านั้นที่คุณเปลี่ยนชีวิตของคุณเริ่มวัดผล กระทบของคุณที่มันจะเกิดขึ้นค่ะ ครูทาร่า